ฮึบสวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับของจ่ายตังค์กันบ้างหลังจากที่ของฟรีเมื่อวานนี้ทำคลิปให้ดูแล้วแจกกันไปโอ้โห ของถาวร20 กว่าชิ้นได้นะครับ ก็ มาจ่ายตังค์กันบ้างเถิดนะครับ <laughs> วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ อะไรดีท่าเปิดตัวนะครับจะเป็นท่าเปิดตัวใหม่แล้วก็มีของเก่าๆอีกนิดหน่อยนะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ เดือน มิถุนายนไปถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ก็มีเวลาให้เล่นประมาณ 1 อาทิตย์ด้วยกัน มาเป็นแบบตู้สุ่ม8ทีนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะเผื่อมีเวลาก็จะได้ไป recap นะของฟรีเมื่อวานให้ดูอีกหนึ่งรอบแบบไวๆเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับ โอเค อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว ร่มชูชีพ เก่า นะครับ อย่าค้างสิพี่ ตังไม่มีเปลี่ยนหรอกนะคอมอ่ะ มันรู้เรื่อง นะร่มชูชีพเก่า ชื่อว่ามารูนเลเซอร์น่าจะเป็นร่มชูชีพระดับสีม่วงนะครับ ถ้าจะไม่ผิด สีมันจะออกแนวแบบม่วง หลากสีหลากสีหน่อย อยู่ไหนวะ อันนี้ นี่มารูนเลเซอร์นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้สุ่ม8ทีนะครับ ส่วนอีกอันนึงใช่นี้ ก็คือจะเป็นกระทะ สกินกระทะ อันนี้เป็นกระทะเก่าระดับสีม่วงนะฮะ ชื่อว่า Silver Frost <coughs> ตัวนี้ นี่ ครับ แล้วก็ของอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเปิดตัวใหม่ ตัวนี้ นี่ ไม่ธรรมดานะ อันนี้พอความพิเศษของมันคือไม่ใช่ท่าเปิดตัวธรรมดานะ มันจะเป็นท่าเปิดตัวแบบกลุ่ม นะ ให้ดูธรรมดาก่อน นี่ จะเป็นแบบ เหมือนรถไฟเหาะมังกร ตอนแรกจะมาแบบ เดือดาเดือดานิดนึงก่อน แบบอะไรวะ จะชนกันไม่ชนกันอะไรอย่างงี้ แล้วรวมกันเป็นมังกร นี่แล้วก็จะเท่ นะ ชึบ ซึ่ง ไม่มีใครอยู่จะชวน งูดิงกินกบอยู่ไหมเอ่ย ไม่มา บอดร้านได้อัดคลิปอยู่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า <laughs> มันจะเป็นท่าเปิดตัวแบบหมู่คณะก็คือเพื่อนเราเนี่ย ก็ต้องมาขึ้น รถกับเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ท่าเปิดตัวนี้ เพื่อนเราจะมาขึ้นกับเรานะครับสำหรับท่าเปิดตัวนี้ก็เท่มากนะครับเท่มาก ใครน่าจะเป็นท่าเปิดตัวอันแรกมั้งที่ใช้เป็นหมู่คณะได้นะครับอันอื่นยังไม่มีนี่เป็นตัวแรกเลยที่มานะครับราคานะครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่9เพชรนะครับ19เพชร49เพชร99เพชร199 349 499แล้วก็699รวมหมดเลยก็คือ 1,922 เพชรนะเท่าเดิม รอบนี้ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับอย่าลืมเข้าตรงนี้นะครับกิจกรรม ก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยในกิจกรรม <coughs> 7 ปีนะครับของเด็ดๆเลยนะครับก็คือจะมีชุดผู้ชายชุดนี้นะครับ Spirit Trainer มีตัวปืน ทอมสันตัวนี้ที่บวกอัตราการยิงด้วยนะครับถาวรแล้วก็ skin สวยมากน้องสามารถเอา skin ทอมสันนี้ไปใช้กับ stat อื่นก็ได้ถ้าเกิดน้องบอกว่าลั่นหนึ่งมันไม่พอพี่ผมมีลั่นสองแล้วนะครับก็ใช้ปืนลั่นสองแล้วก็ใส่ stat ไอ้ skin ตัวนี้ก็ได้เพราะ skin สวยดีนะเป็นสีทองมีเอฟเฟกต์ด้วย เปิดให้ดูก็ได้วะ เป็นอันนี้นะเป็น skin สีทองมีเอฟเฟกต์มังกรโคตรเท่นะครับ แล้วก็ยังมีแจกปืน AC80 ตัวนี้ด้วยที่ stat ดีเหมือนกันนะครับที่บวกเจาะเกราะ1ซึ่ง stat มันเท่าตัวที่ดีสุดตอนนี้เลยนะครับก็คือตัว ไหนว่า ตัวเนี้ยบวกเจาะเกราะ1เหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้จะบวกอัตราการยิงด้วยนะครับตัว Left Skater ส่วนตัวนี้จะไม่บวกอัตราการยิงแต่ว่าจะไปบวก magazine เพิ่มให้2หน่วยแทนซึ่งสำหรับสายฟรีถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้ม นะปืนที่ ต้องบอกว่าดีเป็นอันดับ2ของเกมตอนนี้นะ skin นี้นะครับดีเป็นอันดับ2ส่วนปืนทอมสันก็ดีนะก็บวกอัตราการยิงเหมือนกัน นอกจากนั้นลืมไป คลิปที่เอาลืมบอกนี่ว่ามีแจก skin ปืน M4 ฟรีอีก2อันนะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวนึงบวก damage นะครับเป็นน้องพังกวินอีกตัวนึงนะครับก็เป็นพังกวินเหมือนกันบวกอัตราการยิง นะสำหรับสายฟรีก็ดีมากๆนะครับเราให้แจกไปให้ลองใช้นะ จะได้มาใช้ตัวระบบไอ้นี้เรา นี่ สามารถปรับแต่งได้ ครับ นอกจากนั้นมีอะไรแจกอีก เปิดแป๊บ ผิด ตัวละครนะแคสซี่ โหดมากบอกเลยตัวนี้โหดมากๆนะครับต้องมีกันทุกทีมแน่นอนนะครับโดยเฉพาะการเล่น 4v4 นะจะเป็นตัวที่อยู่ใน meta แน่นอนการันตี confirm นะรวมไปถึงอาจจะทำให้ meta support ใน BR มาด้วยนะครับหรือว่าโหมดตกลมนั่นเอง แล้วก็จะมี skill skin นะครับมีหน้าตาคือหน้านี้ อันนี้ นี่ ชึบนะครับมี skill skin ของสกายเลอร์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสกายเลอร์เนี่ย เป็นตัวที่ buff มันใน patch นี้เก่งขึ้นอีก1เท่าง่ายๆเลยของเก่ายิงได้ทีเดียวของใหม่ยิงได้2ทีนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยของสกายเลอร์เป็นแบบนี้นี่โคตรเท่นะครับไปใช้ให้ดูก็ได้ สมมติว่าใช้ แวบปังนี่โหวงอย่างเท่10 ปีนะครับ ปัง ได้ buff เพิ่มระยะมาด้วยนะดูดิดูนิดระยะการทำลายไอ้วอลของเขาดิโคตรใหญ่ นะครับแล้วก็ยิงได้2ทีด้วย เพิ่ม damage ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด damage ต่อ ice wall นะครับ เด็ดมากสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะมาแทน เขาเรียกว่าไงนะ ไอริสได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่า
Tay chân đâu hết rồi nào?
pro player เขาจะเล่นกันยังไงนะ นอกจากนั้นนะครับก็มีอย่างอื่นอีก <coughs> นี่ login นะครับทุกวันได้ของถาวรทุกกันแต่ว่าก็จะเป็นของเก่านะครับประมาณ5ชิ้นแล้วของใหม่อีก3ชิ้นใครที่พลาดปีเก่าๆไม่ได้เล่นนะครับรอบนี้ก็เอากลับมาให้แล้วนะครับของใหม่อีก3ชิ้นด้วยกัน นะอย่างอื่นก็มีอีกนะฮะมีให้แจก skin ปืนตัวนี้ให้ไปทดลองใช้นะครับมี แพ็คเสียงด้วยนะครับมีพีเก่ากลับมานะครับมีตัว แย่งคนชิวเก่ากลับมาซึ่งในแย่งคนชิวเนี้ยน้องสามารถเข้าไปลองชุดเก่าๆนะครับที่น้องอาจจะไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นหรือว่าพลาดไปนะครับอย่างแบบ พวกชุดขั้นซากุระชุดแบบว่าฮิปฮอปขั้นฮิปฮอปอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับในกิจกรรมนี้ก็รอเล่นกันได้นะครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า